มาค่ะวันนี้เราจะมาแก้คอเสื้อตัวนี้ให้เพื่อนๆดูนะคะ เสื้อตัวนี้นะคะมีปัญหาคือคอย้วยนะคะ เริ่มแรกเราก็จะต้องทำการเลาะ เทปคอแล้วก็เลาะคอออกมาให้ได้ก่อนนะคะ ตัวนี้มันจะไล่ยาวไปถึงตรงเทปไหล่นะคะเราก็ ต้องเลาะตรงไหล่ออกก่อน เลาะไหล่กับแขนเปิดรูนิดนึงนะคะแล้วก็เลาะเทปออก ตัวนี้นะคะเขาจะมีเทปยาวไปถึงไหล่ใช่ไหมเพราะว่ามันเป็น ฝีเข็มของ กุ้นของจักรลานะคะ ที่เขาจะวิ่งจากไหล่อีกฝั่งหนึ่งไปหาไหล่อีกฝั่งหนึ่งโดยผ่านคอเสื้อ แต่ว่าการที่เราจะเข้าคอใหม่นี้ เราต้องตกลงพูดคุยกับลูกค้านะคะว่าอย่างตัวเนี้ย เราจะไม่วิ่งเทปตรงไหล่แต่เราจะวิ่งเทปแค่ตรงคอนะคะ เราก็ต้องตกลงพูดคุยกับลูกค้า การที่เราไม่เลือกที่จะวิ่งเทปตรงไหล่ เพราะว่าเราต้องการที่จะเซฟ เสื้อลูกค้านะคะเพราะว่าผ้าพวกนี้ แค่เราวิ่งผ่านไปรอบเดียวเนี่ยผ้าก็จะเป็นรูเข็มแล้วนะคะ ค่อนข้างจะ มีปัญหากับเสื้อผ้า ที่เป็นผ้ายืดผ้าเก่าๆนะคะผ้าจะเป็นรูเข็มได้ง่าย จุดนี้ต้องระวัง ล็อกคอออกมาให้ได้นะคะ จากนั้นเอาคอเสื้อมา พับครึ่งวางแบบนี้ แล้วเราจะเอาซกคอเนี่ยมาดึงยืด นะคะให้ได้รอบคอใหม่ ส่วนเกินตัดทิ้งไป เสื้อตัวนี้นะคะคอไม่ได้กว้าง ลูกค้าต้องการแค่ให้กระชับคอใหม่ให้มันได้ ความกลมสวยงามนะคะ เราก็เอาซกคอมา เย็บต่อใหม่ จากนั้นเราก็จะมาเข้าคอใหม่นะคะ เข็มที่เราเลือกใช้นะคะใช้ได้แค่เบอร์9ถึงเบอร์13นะคะ ตัวนี้เราจะใช้ด้ายมันใส่ในกระสวยด้านล่างด้านบนเราใช้ด้ายธรรมดา ด้ายมันที่เราใช้เพราะว่ามันจะช่วยลดด้ายขาดด้ายแตกสำหรับผ้ายืดนะคะ ส่วนจากใครจะเย็บผ้ายืดเย็บได้ไม่ได้อันนั้นขึ้นอยู่ที่ คุณภาพของจักรแต่ละคนนะคะ ถ้าจากใครที่ทำผ้ายืดไม่ได้จริงๆก็ แนะนำให้เรียกช่างมาปรับแต่งนะคะให้ จักรมันใช้งานได้หลายๆอย่างนะคะ ราคางานแก้เริ่มต้นได้ตั้งแต่ 80 บาท 90 บาท 100 บาท 120 150 อะไรก็ว่าไปนะคะ ตามความพอใจของช่างกับลูกค้าตกลงกันนะคะ อยู่ที่พื้นที่ที่เราอยู่ว่าเขตที่เราอยู่เขาคิดงานกันราคาประมาณเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตรงวงแขนนะคะ ที่เราลอกออกตรงไหล่ คอออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะมา ติดเทปคอ เห็นนะคะว่าเราจะไม่ติดเทปตรงไหล่ แต่เราจะเย็บแค่ตรงคอหลังนะคะ การที่เราจะทำงานให้เขาไม่เหมือนเดิม เราต้องตกลงพูดคุยกับลูกค้า ให้เข้าใจก่อนนะคะ อย่างลูกค้าท่านนี้เขาก็ตามเรามาจากใน TikTok นะคะ บ้านเขาอยู่ในเขตนิคม 304 นี่แหละนะคะ เขาก็ ว่ามันไม่ไกลจากร้านมากนะคะ เขาก็เลยตามเอางานมาให้เราทำนะคะ ส่วนใครที่ชอบถามว่าเราเป็นใครอยู่ที่ไหนนะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่ บ้านคลองหลังนะคะ บ้านคลองหลังนี้มันจะอยู่ แถวเขตนิคม 304 ปราจีนบุรีนะคะ อยู่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ เราไม่ได้อยู่ในกรุงเทพนะคะ หลายๆคนคิดว่าเราอยู่ในกรุงเทพ พอเราติดป้ายเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมา ทำการ ทับคิ้ว ขั้นตอนนี้ต้องกั้นบล็อกด้านล่างนะคะ ไม่งั้นเวลาที่เรา ทับคิ้วเทปไปแล้ว มันจะเล็กใหญ่ไม่เสมอกัน ย้ำนะคะว่าร้านเราตั้งอยู่ที่บ้านคลองหลังนะคะ บ้านคลองหลังตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ อยู่เขตนิคม 304 ปราจีนบุรีนะคะ พอเราทับคิ้วได้แล้วเราก็จะมาทับคิ้วด้านหน้านะคะ พยายามวิ่งรอบเดียวให้มันผ่านนะคะ เพราะว่าผ้าพวกนี้ มันเป็นรูเข็มนะคะ มันเป็นเสื้อยืดเก่า เสื้อยืดเก่าเนี่ยมันจะไวต่อผ้าเป็นรูเข็มได้ง่ายนะคะ อันนี้ก็เป็นวงแขนนะคะ เราก็จะเย็บซ้ำให้ลูกค้า ตัวนี้คือเสื้อคอเสื้อมันไม่ได้กว้างนะคะ ถ้าเกิดว่าคอเสื้อกว้างเกินไปก็สามารถ ล็อกแขนออกแล้วก็ตัดไหล่ลงก่อนได้นะคะ แต่ตัวนี้คือไม่ต้องตัดไหล่ลงแค่ ขึง โซ่คอให้มันตึงขึ้นนะคะ แล้วก็ เข้าคอใหม่ให้ออกมาสวยงามได้คอกลม แบบนี้นะคะ อันนี้ด้านหน้า อันนี้ก็ด้านหลังประมาณนี้นะคะ ออกมาเรียบร้อย